วันนี้นกพาพี่ๆมาอัปเดตสต็อกกันอีกแล้วค่ะ วันนี้ที่เห็นเป็นแถวยาวแบบนี้เลยนะคะ วันนี้นกมี Altis มาให้พี่ๆดูกันค่ะ รถสวยๆ ราคาดีๆเลยนะคะ แล้วก็มี Fortuner นะคะปี สิบเจ็ด ปี ยี่สิบ นะคะ ก็เดี๋ยวมาดูกันปี สิบหก เนาะแล้วก็มีรถตู้นะวันนี้มานำเสนอให้แบบเต็มคลิปเลยนะคะ เดี๋ยวมาชมกันเลยว่าวันนี้นกมี Altis รุ่นไหนและราคาเท่าไหร่มานำเสนอกันบ้างชมกันเลยนะคะคันแรกก่อนเลยนะคะ พี่เดี๋ยวไล่ทีละทะเบียนเลยนะคะคันนี้ทะเบียน หนึ่งสี่สามเจ็ด นะคะคันนี้เป็นรถปี สองพันสิบเก้า นะคะเครื่องยนต์ หนึ่งจุดหก จี นะคะภายนอกโดยรวมแล้วนะคะมีร่องรอยตามการใช้งานค่ะคุณพี่ประมาณนี้เลยนะคะด้านขวาด้านล่างที่วงสีแดงเอาไว้แบบนี้เลยนะคะอ่ะรอบคันนะคะเดี๋ยวดูกันก่อนนะว่ารอบคันมีรอยตรงไหนบ้างนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะมาดูห้องเครื่องกันนะคะอ่ะรอบคันโดยรวมนะคะก็ประมาณนี้เลยนะมีรอยขีดข่วนต่างๆนะคะนี่เรามีใบเคลมปรับสภาพได้นะคะพี่ๆนะด้านหลังนะคะนี่ท้ายกว้างๆแบบนี้เลยนะกับ Altis เครื่องยนต์ หนึ่งจุดหก จี นะคะพี่นะรถปี สองพันสิบเก้า เลยนะคะคันนี้เลขไมล์เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเลขไมล์เท่าไหร่นะ อ่ะเดี๋ยวดูภายในกันเลยดีกว่านะคะพี่ราคาเดี๋ยวนกจะแจ้งให้นะคะคันนี้เนี่ยเราขายกันอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นสามพัน นะคะคันนี้ สามแสนเก้าหมื่นสามพัน อ่ะคันนี้เลขไมล์อยู่ที่ เจ็ดหมื่นห้าพัน กิโลนะคะพี่นะนี่เป็นไมล์แท้นะคะไมล์แท้ทุกคันเลยนะคะของเราอ่ะภายในนะคะบอกเลยว่าเป็นคอนโซลดำตัดด้วยเบาะสี เอ่อเบาะสีครีมเนาะตัดกับเอ่อสีเทาดำแบบนี้นะคะบอกเลยว่าหรูหรามากๆอ่ะเดี๋ยวดูตัวสำเนาเล่มกันหน่อยนะว่ารถปีอะไรนะคะลงระบุ นี่นะคะเป็นรถปี สองพันสิบเก้า นะชัดเจนเลยนะคะเป็นรถปี สองพันสิบเก้า เครื่องยนต์ หนึ่งจุดหก จี นะคะถ้าใครอยากได้คันนี้ว่างอยู่จองกันได้นะคะจองกันได้เลยนะเลขไมล์ เจ็ดหมื่นห้าพัน กิโลเท่านั้นเองนะคะราคาขายอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นสามพัน บาทนะคะพี่นี่ได้รถหรูๆแบบนี้เลยนะเครื่องยนต์ หนึ่งจุดหก จี นะคะบอกเลยว่าออกแนวทรงสปอร์ตแบบนี้ถ้าใครๆชอบนะคะก็สอบถามเข้ามาได้รถว่างพร้อมจองนะคะพี่นะอ่ะเดี๋ยวแวะดูห้องเครื่องกันนิดหนึ่งนะคะอ่ะโดยรวมห้องเครื่องก็ประมาณนี้เลยนะคะนกเองก็ดูเครื่องไม่เป็นนะคะแต่ว่าเปิดให้พี่ๆได้ชมกันผ่านคลิปแล้วกันนะคะว่าห้องเครื่องเป็นประมาณนี้เนาะอ่ะรถของเรานะคะก็เข้าศูนย์ทุกรอบการเช็คระยะอยู่แล้วเพราะฉะนั้นแล้วนะคะพี่ๆไม่ต้องซีเรียสนะว่าตัวข้างในจะเลอะเทอะยังไงเดี๋ยวเราล้างขัดเคลือบกันได้นะคะพวกนี้เนาะใครสนใจนะฝากไว้ด้วยนะกับ Altis เครื่องยนต์ หนึ่งจุดหก จี นะคะเป็นรถปี สองพันสิบเก้า ราคาอยู่ที่ สาม แสนเก้าหมื่นเก้า สามแสนเก้าหมื่นสามพัน ค่ะคุณพี่นะคันนี้ฝากไว้ด้วยค่ะอ่ะเดี๋ยวมาดูอีกคันหนึ่งนะคะวันนี้เราคัดรถมาให้แล้วนะคะคัดรถมาให้แล้วรถมีร่องรอยตามการใช้งานทุกคันอย่างที่นกบอกนะคะคันนี้เนี่ยก็อ่าเดี๋ยวมาดูกันเจ็ดหกสี่ศูนย์นะคะเดี๋ยวนกไล่ให้ทีละคันเลยนะคันนี้เป็นรถปี สองพันยี่สิบ นะคะพี่นะคันนี้เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดหก จี เช่นกันค่ะเลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันรอบคันก่อนว่ามีร่องรอยตรงไหนนะคะเดี๋ยวให้แอดมินพาชมได้เลยอ่ะมีจุดตรงนี้นะคะด้านล่างนะนิดนึงตรงนี้นะเดี๋ยวขอแวะดูปียางนิดนึงนะคะคันนี้ อ่ะยางเป็นปี สองพันยี่สิบสี่ นะคะก็ยังใช้งานได้อยู่นะคะพี่ๆส่วนรอยรอบคันอ่ะมีตรงประตูนะคะนี่เรามีใบเคลมปรับสภาพนะนี่ด้านหลังนะคะแบบนี้เลยนะเรามีใบเคลมปรับสภาพให้นะคะแล้วก็ด้านท้ายอ่ะเดี๋ยวขอปิดหน่อยนะคะให้ชมความสวยหน่อย นี่เลยนะคะความสวยนะคะของ Corolla Altis เครื่องยนต์ หนึ่งจุดหก ของเรานะคะปี สองพันยี่สิบ ประมาณนี้เลยนะคะบอกเลยว่ารถเราคัดมาเรียบร้อยแล้วแต่คันนี้ภายในเป็นสีดำนะภายในเป็นสีดำหรูหราแบบนี้เลยค่ะพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะแล้วก็มีคอนโซลกลางแบบนี้เลยนะคะสวยๆเลยอ่ะคันนี้เลขไมล์แสนห้าหมื่นนะคะนี่ นะ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลนะคะนี่ภายในเป็นสีดำเน้นสปอร์ตนะคะคันนี้ใครอยากได้นะก็ติดต่อเข้ามานะคะนี่ด้านหลังนะคะผู้โดยสารเนาะเป็นแบบนี้เลยนะเดี๋ยวนกดูสำเนาเล่มให้นะคะว่าคันนี้ปีเท่าไหร่กันแน่นะคะ อ่ะ มานะคันนี้รถปี สองพันยี่สิบ นะคะพี่ใครอยากได้ติดต่อมานะอ่ะ นี่เลยนะตัวสำเนาเล่มนะคะพี่รถปี สองพันยี่สิบ แบบนี้เลยนะคะนี่เครื่องยนต์ หนึ่งจุดหก นะคะรถปี สองพันยี่สิบ นะชัดเจนนะคะถ้าพี่ๆสนใจนะคะเอาติดไปไว้ใช้งานในครอบครัวนะคะซื้อให้คุณพ่อคุณแม่หรือซื้อให้ลูกสาวลูกชายหรือซื้อให้แฟนนะคะติดต่อมาได้เลยนะซื้อสดไม่เก็บแวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะแล้วก็ถ้าจัดไฟแนนซ์จัดได้เลยฟรีดาวน์นะคะคันนี้เนี่ย ราคาอยู่ที่ สี่แสนหกหมื่นหกพัน บาทนะคะฝากไว้ด้วยกับรถ Altis ปี สองพันยี่สิบ นะเครื่องยนต์ หนึ่งจุดหก จี นะเลขไมล์ แสนห้าหมื่น กิโลนะคะพี่นะกับราคา สี่แสนหกหมื่นหกพัน บาทคันนี้เลยค่ะนะชอบใจคันไหนถูกใจคันไหนก็สามารถทักมาจองกันได้เลยนะคะอ่ะเดี๋ยวมาดูอีกคันหนึ่งนะคะนกมีมานำเสนอนะคันนี้ก็คัดมาเรียบร้อยแล้วนะคะเป็นรถปี สองพันยี่สิบ นะคะกับทะเบียน เจ็ดหกสามห้า อ่ะใครถูกโฉลกเลขนี้นะคะรีบจับจองนะคะนี่ภายในเครื่องยนต์ก็สวยสะอาดแบบนี้นะคะก่อนส่งมอบเราทำการล้างขัดเคลือบล้างห้องเครื่องให้อย่างดีนะคะอ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะคะตัวรอบคันคันนี้มีร่องรอยตรงไหนกันบ้างเป็นรถปี สองพันยี่สิบ นะคะอ่ะเครื่องยนต์ หนึ่งจุดหก จี อ่ะโดยรวมแล้วด้านข้างยังไม่มีรอยแต่ว่าเดี๋ยวตัวสติกเกอร์เราลอกออกให้นะคะพี่ๆนี่คันนี้เออคันนี้ดูแบบสวยเลยนะคันนี้ดูร่องรอยแทบไม่มีเลยเนาะอ่ะด้านท้ายนะคะภายใน กว้างขวางนะคะก็ใส่กระโปรงกระเป๋าได้นะรองทงรองเท้ากระเป๋าทำงานกระเป๋ากอล์ฟอะไรก็ว่าไปนะคะใส่ได้เลยนะแล้วก็ด้านท้ายไฟท้ายนะคะสวยหรูหราแบบนี้ตามสไตล์ Altis เลยนะคะนี่ใครชอบก็ทักกันเข้ามานะคะวันนี้คัดมาให้แล้วนะไม่ต้องถึงมือพี่ถึงมือนกก่อนนะคะก็คัดมาให้พี่ๆเรียบร้อยอ่ะรอยด้านล่างนะคะเป็นแบบนี้เลยนะเป็นสีดำหลุดไปแบบนี้เราเคลมให้นะคะมีใบเคลมปรับสภาพได้นะคะพี่ๆอ่ะเดี๋ยวดูภายในกันนะคะว่าคันนี้เป็นยังไง คันนี้ภายในนะคะเป็นเบาะสีดำเช่นกันนะคะคุณพี่นะแต่ว่าคันนี้เนี่ยบอกเลยว่าตรงพวงมาลัยลอกนิดนึงนะตรงพวงมาลัยลอกหน่อยนะคะพี่นี่เลยนะ ก็ไม่แน่ใจว่าทำไมถึงลอกนะพี่นะไม่รู้ว่าโดนอะไรหรือเปล่าเนาะอ่ะแล้วก็ตัว เลขไมล์นะคะแสนสามหมื่นกิโลนะคะพี่เนาะคันนี้ก็ภายในนะเน้นสปอร์ตก็คือเป็นเบาะสีดำนะคอนโซลดำทั้งหมดเลยนะคะแล้วก็ตัวผู้โดยสารนะอ่ะเดี๋ยวดูให้เลยนะคะว่าจะสวยขนาดไหนโอเคดูได้เลยนะคะเดี๋ยวนกดูสำเนาเล่มให้ นะคะนี่ภายในก็เป็นเบาะสีดำเนาะ เน้นสปอร์ตตามสไตล์ Altis เลยนะคะใครอยากได้คันนี้ก็ทักกันเข้ามาได้คันนี้ก็ว่างพร้อมจองนะคะพี่นะอ่ะเดี๋ยวมาดูในส่วนของสำเนาเล่มกันนะว่าคันนี้ปีอะไรนะอ่ะปี สองพันยี่สิบ ชัดเจนนะคะนี่เลยเครื่องยนต์ หนึ่งจุดหก จี นะคะปี สองพันยี่สิบ นะถ้าพี่ๆอยากได้คันนี้ก็ติดต่อเข้ามานะคะรถว่างพร้อมจองนะทั้งหมดสามคันที่เอามาวันนี้คือคัดมาให้แล้วนะคะพี่ๆอ่ะเดี๋ยวมาดูราคากันนะคะว่าคันนี้ราคาเท่าไหร่นะเดี๋ยวขอดูป้ายทะเบียนอีกทีเพื่อความชัวร์ เจ็ดหกสามห้าอ่ะโอเคนะคะก็ฝากไว้ด้วยกับ Altis นะคะเครื่องยนต์ หนึ่งจุดหก จี ปี สองพันยี่สิบ นะคะคันนี้ไมล์แสนสามหมื่นสามพันกิโลนะคะพี่ขายกันอยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่นหนึ่งพัน นะคะ สี่แสนเก้าหมื่นหนึ่งพัน นะคะพี่ๆถ้าพี่ๆชอบคันนี้ทักมาได้เลยนะคะพวกรอยรอบคันต่างๆเรามีใบเคลมปรับสภาพได้นะคะพี่ๆเนาะในส่วนของเครื่องยนต์นะคะเราเข้าศูนย์ทุกรอบการเช็คระยะอยู่แล้วเพราะว่ารถของเราเป็นรถหมดสัญญาเช่านะคะเป็นรถปลดระวางเพราะฉะนั้นแล้วเชื่อใจได้นะคะในระดับหนึ่งแล้วพวกเครื่องยนต์ต่างๆนะคะก็ที่เหลืออยู่ที่พี่ๆแล้วนะคะถูกใจราคาถูกใจปีรถและสภาพปีรถนะคะถ้า ถูกใจคันไหนก็ทักนกได้เลยนะคะอ่ะฝากกันไว้ด้วยกับ Altis ทั้งสามคันนี้นะถูกใจคันไหนซื้อได้เลยนะคะพี่รถว่างพร้อมจองอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อกับในโซนของ Fortuner นะคะพี่ๆนะวันนี้นกเอา Fortuner มานำเสนอให้กับพี่ๆทั้งสองคันนะมีทั้งขับเคลื่อนสี่ล้อและขับเคลื่อนสองล้อนะอ่ะเดี๋ยวมาดูคันแรกเลยนะคะ คันแรกนะคะก็จะเป็น Fortuner อ่าทะเบียน สี่สี่ห้าสาม นะคะคันนี้เนี่ยบอกเลยว่าเป็นรถขับเคลื่อนสี่ล้อนะคะเป็นเกียร์ออโต้สี่ล้อนะเครื่องยนต์ สองจุดสี่ วี นะเป็นเกียร์ออโต้ขับเคลื่อนสี่ล้อค่ะเป็นรถปี สองพันยี่สิบ นะคะนี่คือตัวเครื่องยนต์ของเขานะคะนี่ประมาณนี้เลยนะคะเผื่อพี่ๆดูเครื่องยนต์เป็นก็จะได้ดูผ่านคลิปนี้ไปด้วยนะคะไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์แบบนี้นะมีไฟตัดหมอกให้เรียบร้อยแล้วนะคะโฉมหน้าของเขาก็เป็นแบบนี้เลยนะตัวรอบคันนะคะเดี๋ยวมาดูรอยเดี๋ยวแวะยางนิดนึงนะคะ อ่ะคันนี้นะคะเป็นปี สองพันยี่สิบสี่ นะคะพี่ตัวยางยังใช้งานได้อยู่นะเป็นล้อแม็กเดิมๆนะคะจากโรงงานเลยแล้วก็ปียางเป็นดันลอปนะของปียี่สิบสี่เลยนะคะอ่ะรอบคันนะมีร่องรอยตรงไหนไหมอ่ะเดี๋ยวดูกันนะคะก็มีรอยขีดข่วนตามการใช้งานนิดหน่อยนะคะพี่นะอ่ะแล้วก็ด้านท้ายนะนี่ภายในนะตัวภายในห้องโดยสารนะคะนี่แถวสามของเราพับเบาะเก็บเรียบร้อยเวลาพับเบาะเนี่ยคือเราสามารถเก็บสัมภาระได้เยอะเลยนะคะนี่พับได้ซ้ายขวาตามสไตล์ Fortuner จะพับข้างแบบนี้นะเวลาเอาแถวสามลงก็จะเหลือพื้นที่สักเอ่อศอกหนึ่งเนาะเอาไว้ให้เราใส่กระเป๋าเดินทางนะประมาณนี้นะคะแล้วก็ด้านในเนี่ยมีตัวม่านแบบผ้าแบบนี้ให้ด้วยนะคะถ้าพี่ๆสนใจก็ทักกันเข้ามาได้เนาะด้านหลังมีรอยบุบแบบนี้นิดนึงนะคะนี่เป็นรอยไม่ใช่บุบสิเป็นรอยเหมือนสีเอ่อโดนชนนิดนึงแตกแบบนี้นะตัวนี้มีใบเคลมปรับสภาพได้เช่นกันนะคะพี่เดี๋ยวหนู ขอลองปิดท้ายหน่อย อ่ะจะได้ชมความสวยของตัวรถนะนี่เขาเรียกว่า Sigma โฟร์ นะพี่นะก็คือบ่งบอกถึงความเป็นเอ่อ Fortuner เป็นเป็นรถขับเคลื่อนสี่ล้อเนาะเขาเรียกว่า Sigma โฟร์ นะคะในตัวรุ่นใหม่ตัวนี้อ่ะ เดี๋ยวมาดูรอบคันด้านอื่นๆกันนะฝั่งนี้ก็ไม่ได้มีร่องรอยอย่างเอ่ออย่างอื่นเลยนะคะเดี๋ยวดูภายในกันค่ะ นี่เลยนะคะภายในตัว Fortuner นะเครื่องยนต์ สองจุดสี่ ขับเคลื่อนสี่ล้อนะคะก็เป็นประมาณนี้เลยเป็น push start นะคะพวงมาลัย multifunction นะคะแล้วก็ตัวเลขไมล์อ่ะเลขไมล์เท่าไหร่เอ่ยคันนี้นะคะเลขไมล์แสนสี่หมื่นแปดพันกิโลนะคะเป็นไมล์แท้ทุกคันอย่างที่บอกนะคะคอนโซลกลางนะคะเป็นสีดำตัดด้วยสีน้ำตาลเข้มแบบนี้มาพร้อมกับตัวเบาะสีน้ำตาลเข้มแบบนี้เลยนะแล้วก็เป็นเกียร์ออโต้ โฟร์ wheel นะคะนี่เกียร์ โฟร์ อยู่ตรงนี้นะคะตรงกลางเลยเนาะแล้วก็ด้านหลังนะคะก็เป็นเบาะสามแถวนะสามแถวเนาะนับตั้งแต่เบาะหน้านะคะพี่ก็เป็นเจ็ดที่นั่งเนาะเป็นรถครอบครัวนะคะอย่างที่บอกนะนี่เลยเราพับเบาะกันไว้เรียบร้อยภายในมีมงมีม่านให้เรียบร้อยเลยนะคะของเราเป็นรถหมดสัญญาเช่านะเป็นรถมือเดียวนะคะพี่ๆนะเป็นรถสภาพแบบนี้เดี๋ยวก่อนส่งมอบเราล้างขัดเคลือบทำสปาให้อย่างดีนะถ้าพี่ๆถูกใจคันนี้เดี๋ยวนกแจ้งราคาให้เลยนะคะอ่ะเดี๋ยวมาดูสำเนากันก่อนนะเป็นรถปี สองพันยี่สิบ นะคะชัดเจนเลยนะคะแล้วก็ตัวเครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ สองจุดสี่ นะคะเป็นขับเคลื่อนสี่ล้อนะคันนี้นะคะ อ่ะเนาะคันนี้นะคะบอกเลยนะเดี๋ยวนกมาแจ้งราคาให้เลยนะคะคันนี้ราคาอยู่ที่ แปดแสนเจ็ดหมื่นสองพัน บาทนะคะ แปดแสนเจ็ดหมื่นสองพัน นะสำหรับ Fortuner เครื่องยนต์ สองจุดสี่ วี ขับเคลื่อน สี่ ล้อ คันนี้เป็น โฟร์ wheel นะคะรถปี สองพันยี่สิบ นะคะเลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่น กิโลนะคะพี่ๆก็ฝากไว้ด้วยนะคะกับราคา แปดแสนเจ็ดหมื่นสองพัน นะคะถ้าสนใจ โฟร์ wheel คันนี้ก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะสำหรับ Fortuner นะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูอีกคันหนึ่งนะคะว่าวันนี้นกเอารุ่นอะไรมานำเสนอนะโฉมหน้าเดียวกันเลยนะคะพี่ๆโฉมหน้าเดียวกันเลยคันนี้บอกเลยว่าภายนอกนะเป็นรถปี สองพันสิบหก นะคะคันนี้หลุดจองมานะคะพี่หลุดจองมาแต่ถ้าไม่มีใครซื้อเร็วๆนี้นะคะวันสองวันนี้เราจะเอาไปลานประมูลแล้วนะคะคันนี้เนาะอ่ะถ้าใครอยากได้คันนี้บอกเลยราคาถูกใจแน่นอนนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูรอบคันกันก่อนว่าคันนี้เนี่ยปี สองพันสิบหก เนี่ยเป็นยังไงนะนี่คันนี้ไม่ได้มีเฉียวชนแต่ว่าไม่เยอะนะคันนี้ไม่มีเฉียวชนแต่ไม่เยอะนะคะพี่นะตัวยางของปีรถนะคะเดี๋ยวดูหน่อย ตัวยางเป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะตัวยางปี ยี่สิบเอ็ด นะคะก็ออกไปแล้วควรเปลี่ยนยางหน่อยนะคะพี่เนาะประมาณนี้นะคะตัวรอบคันก็ตัวร่องรอยที่แบบมีเฉียวชนตรงนี้ยังไม่มีนะคะก็มีร่องรอยขีดข่วนนิดๆหน่อยๆนะคะพี่นะคันนี้อ่ะเดี๋ยวปิดท้ายให้ดูกันก่อนนะนี่ค่ะเดี๋ยวดูด้านหลังเลยนะคะแล้วก็พิเศษด้วยคันนี้เครื่องยนต์ สองจุดแปด นะคะพี่เป็น สองจุดแปด เกียร์ออโต้ขับเคลื่อนสองล้อนะคะพี่นะนี่มีรอยด้านหลังตรงนี้นิดนึงนะคะก็เดี๋ยวเก็บเคลมกันได้พวกภายนอกนะอย่างที่นกบอกนะคะฝั่งนี้ก็จะมีร่องรอยขีดข่วนตามการใช้งานนะเป็นรอยขนแมวนิดๆหน่อยๆนะคะพี่นะอ่ะเดี๋ยวมาดูภายในกันว่าสองคันว่าคันนี้ปี สองพันสิบหก นะคะว่าเป็นยังไงเนาะภายในก็จะเป็นเบาะสีน้ำตาลนะคะเป็นพุชสตาร์ทนะแบบนี้เลยนะคะคันนี้เนี่ยเราขายกันอยู่ที่ ห้าแสนเก้าหมื่นเจ็ดพัน นะ ห้าแสนเก้าหมื่นเจ็ดพัน นะคะพี่สำหรับ Fortuner คันนี้นะปี สองพันสิบหก นะเป็นเกียร์ออโต้ขับเคลื่อนสองล้อนะเครื่องยนต์ สองจุดแปด นะคะพี่นะเดี๋ยวนกจะให้พี่ๆดูตัวสำเนาเล่มนะคะเดี๋ยวขอขึ้นรถนิดนึงอ่ะตัวสำเนานะคะเดี๋ยวขอดูสำเนากันหน่อยโอเคนะคะอ่ะนี่ภายในก็เป็นเบาะสีน้ำตาลเข้มแบบนี้เลยนะคะพี่นะเหมือนกันเลยโฉม Fortuner นะคะก็จะเป็นโฉมโฉมเดียวกันนะคะปี สิบหก สิบเจ็ด ถึงจนถึงปี ยี่สิบ นี่คล้ายกันเลยนะอ่ะก็นะเดี๋ยวมาดูตัวสำเนากันนี่นะคะสำเนาเล่มเป็นปี สองพัน ปี สิบหก นะคะพี่นะ สองพันสิบหก เครื่องยนต์ สองจุดแปด นะคะพี่เป็นเกียร์ออโต้ขับเคลื่อนสองล้อนะคะพี่นะใครอยากได้คันนี้ฝากไว้ด้วยนะคะกับ Fortuner ปี สิบหก นะรถหลุดจองมานะราคาอยู่ที่ ห้าแส เก้าหมื่นเจ็ดพัน เนาะ ห้าแสนเก้าหมื่นเจ็ดพัน นะคะฟังไม่ผิดนะคะพี่นะ ฝากไว้ด้วยกับ Fortuner ปี สองพันสิบหก เครื่องยนต์ สองจุดแปด เกียร์ออโต้ขับเคลื่อนสองล้อนะคะคันนี้นะคะเลขไมล์อยู่ที่ สองแสนนะ สองแสน เลขไมล์สองแสน รับรับเลขไมล์ได้ซื้อได้เลยนะคะพี่นะอ่ะฝากไว้ด้วย ห้าแสนเก้าหมื่นเจ็ดพัน นะ สนใจซื้อสดได้ไม่เก็บแวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็ถ้าอยากจัดไฟแนนซ์จัดได้เลยนกมีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ด้วยฟรีดาวน์นะคะพี่ๆอ่ะโอเค เดี๋ยวเราไปกันต่อนะอีกสามคันนะ วันนี้นกเอานอกเหนือจาก Altis Fortuner แล้วยังมีรถตู้ Commuter ด้วยนะ วันนี้เอารถตู้ Commuter มาให้พี่ๆได้ชมกันนะคะบอกเลยว่าใครต้องการรถตู้ใช้งานนะคะรีบทักเข้ามาเรายังพอมีสต็อกให้พี่ๆได้เลือกซื้อกันอยู่นะคะและมีราคาแบบว่าโปรโมชั่นด้วยนะสำหรับ Commuter นะ Commuter ปี สองพันยี่สิบ นะคะราคาของเขาถ้าเป็นเกียร์ธรรมดาเนี่ยราคาของเขาอยู่ที่ เก้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทราคาโปรโมชั่นนะคะก็จัดไฟแนนซ์ได้เลยนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาไล่กันทีละคันเลยนะคะว่าคันนี้เป็นยังไงและสภาพเป็นยังไงนะคะอ่ะทะเบียน เจ็ดสามศูนย์เก้า นะฮะมา เจ็ดสามศูนย์เก้า คันนี้อ้าวทำไมคันนี้ไม่มีในสต็อกน่าจะจองแล้วใช่ไหมหรือหลุดจองอ่าไม่เป็นไรนะคันนี้ยังไม่มีในสต็อกนะคะพี่ราคาน่าจะจองกันแล้วล่ะนะคะหรือไม่ก็หลุดจองเนาะก็ทะเบียนนี้เดี๋ยวพี่ดูรอบคันได้เลยนะคะเผื่อถูกใจคันนี้ก็ทักมาถามก่อนได้นะอ่ะนะคะคันนี้สภาพโดยรวมนะรอบคันเนาะก็ไม่มีมีร่องรอยนิดหน่อยตรงนี้นะคะพี่นะด้านในยังเป็นเบาะเบาะหนังเนาะแต่ว่ากี่แถวล่ะหนึ่ง สอง สาม สี่แถวนะภายในเป็นเบาะหนังสี่แถวนะคะพี่อ่ะเดี๋ยวให้แอดมินพาชมหน่อยนะคะพี่เดี๋ยวดูสำเนาว่าคันนี้เป็นปีอะไรนะอ๋อคันนี้เป็นปีสองพันยี่สิบเอ็ดนะคะพี่นะเป็นปีสองพันยี่สิบเอ็ดเนาะ Commuter หน้ายาวนะคะภายในเป็นเบาะเอ่อเบาะหนังแล้วนะสี่แถวนะคันนี้เป็นสี่แถวนะสิบเอ็ดที่นั่งเนาะประมาณกี่ที่นั่งอ่ะเอ่อสาม หก เก้า สิบสองก็ประมาณโหทำไมเยอะจัง <laughs> เป็นเกียร์ออโต้ใช่ไหมอ่ะคันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะคะพี่เครื่องยนต์ สองจุดแปด นะเครื่องยนต์ สองจุดแปด เกียร์ออโต้นะคะคันนี้นะประมาณหนึ่งล้านนะราคาหนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นสองพันนะคะก็เหลือราคาประมาณนี้แล้วเนาะก็ถ้าพี่ๆสนใจนะเป็น Commuter นะหน้ายาวแบบนี้ปี ยี่สิบเอ็ด นะคันนี้ปี ยี่สิบเอ็ด นะคะภายในตัวเบาะก็แบบนี้เลยเป็นเบาะหนังนะแล้วก็ด้านนี้มีสี่แถวด้วยกันนะคะพี่นะสี่แถวถ้ายังอยากได้สภาพนี้ตามนี้ก็โทรมาได้เลยนะคะ ศูนย์ เก้า แปด เจ็ด เก้า สี่ สอง เจ็ด เก้า หนึ่ง นะคะ อ่ะเดี๋ยวไปดูรอบคันกันนะฮะ นะเดี๋ยวเราค่อยไปดูเลขไมล์ว่าเลขไมล์เท่าไหร่นะพี่นะนี่ด้านหลังสี่แถวแบบนี้นะคะ แถวละสาม อ่ะสิบสองนะประมาณนี้นะคะก็ถ้าใครวิ่งแบบขนส่งหรือว่าวิ่งร่วมเนาะก็น่าจะใช้ได้เลยนะอันนี้นั่งสบายๆสองคนหนึ่งคนแยกแถวมาให้นั่งสบายเลยนะคะแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปดูคันอื่นกันว่าเป็นแบบไหนนะสภาพแต่ละคันไม่เหมือนกันนะพี่นะถ้าถูกใจคันนี้ก็ทักกันเข้ามานะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูภายในแล้วก็ตัวเลขไมล์นะในส่วนของพวกเอ่อผู้ขับขี่นะคะนี่ด้านในก็จะเป็นพวกตัวเบาะเรียบร้อยแล้วเป็นเบาะหนังเรียบร้อยแล้วคอนโซลนะเป็นแบบนี้เลยนะคะมาในรุ่นของ Commuter ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะเลขไมล์เท่าไหร่เอ่ย เลขไมล์แสนหกหมื่นเจ็ดพันกิโลนะคะแสนหกหมื่นเจ็ดพันกิโลนะคะคันนี้ อ่ะใครอยากได้ก็ทักกันเข้ามานะคะใครอยากได้ทักกันเข้ามาเลยนะคะ ราคาก็แจ้งไปแล้วนะคะพี่นะประมาณล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นสองพันนะคะก็ฝากไว้ด้วย Commuter หน้ายาวเครื่องยนต์ สองจุดแปด นะคะเป็นเกียร์ออโต้นะคะคันนี้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นั่นเองค่ะก็มีให้พี่ๆเลือกหลายคันนะไม่ใช่มีแค่คันนี้นะคะพี่นะอันนี้เราแค่คัดมาทำคลิปให้กับพี่ๆได้ดูกันว่าเรามีรถอะไรขายบ้างเนาะอ่ะเดี๋ยวมาดูคันต่อไปเลยนะคะคันนี้มีรถในสต็อกเราหรือเปล่า สี่หกหกศูนย์ นะคะเดี๋ยวขอดูอ่ะโอเคคันนี้มีนะคะคันนี้ว่างอยู่พร้อมจองนะจองได้เลยคันนี้เป็นรถปี สองพันยี่สิบ นะคะเครื่องยนต์ สองจุดแปด เกียร์ธรรมดานะคันนี้เนี่ยบอกเลยนะคะราคาเดิมอ่ะเป็นล้านเลยนะคะล้านสองหมื่นสองพันนะแต่ว่าตอนนี้เราจัดราคาโปรโมชั่นอยู่ที่ เก้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นอ่ะเดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นยังไงโดยห้องเครื่องโดยห้องเครื่องโดยรวมนะคะก็เป็นแบบนี้เลยนะคะแล้วก็โฉมหน้าของเขาก็ประมาณนี้นะมีรอยครูดตรงนี้นะรอยครูดด้านซ้ายนะคะพี่นะนี่ คันนี้มีรอยครูดด้านซ้ายอ่ะเดี๋ยวดูปียางหน่อยนะคะ โยโกฮาม่านะคะตัวยาง ปี ยี่สิบสาม นะคะปียางเป็นปี ยี่สิบสาม เป็นล้อกระทะแบบนี้นะคะคันนี้เป็นล้อกระทะนะบางคันก็เป็นล้อแม็กนะคะพี่นะแล้วแต่แล้วแต่คันนะคะอ่ะภายในคันนี้ทำเบาะมิกกี้เมาส์มาแล้วนะคันนี้ทำเบาะมิกกี้เมาส์มาแล้วนะคะสามแถวนะสามแถวนะแบบนี้เลยนะคันนี้จะไม่เหมือนคันเมื่อสักครู่นะคะคันเมื่อสักครู่สี่แถว นะคันนี้สามแถวนะคะอ่ะภายในตัวเบาะก็เป็นเบาะมิกกี้เมาส์อย่างดีเลยนะทำมาทั้งหมดแล้วนะคะประมาณนี้เนาะแล้วก็พวงมาลัยก็ตามนี้เลยพวกคอนโซลคอนโซลนะคะเดี๋ยวนกขอดูสำเนาเล่มหน่อยนะคะอ่ะ นี่นะคันนี้ปี สองพันยี่สิบ นะคะพี่นะชัดเจนเนาะเครื่องยนต์ สองจุดแปด นะเป็นเกียร์ธรรมดานะคะพี่นะคันนี้ถ้าอยากได้ทักมาได้เลยนะคะเลขไมล์อยู่ที่ โอ้น้อยมากเลยนะคันนี้เลขไมล์แค่ หมื่นห้าพัน กิโลเองนะคะพี่ๆ หมื่นห้าพัน กิโลโอ้โหคันนี้ว่างอยู่ด้วยนะถ้าพี่ๆสนใจรถใช้งานไมล์น้อยๆแบบนี้รีบติดต่อมาก่อนที่จะโดนจองตัดหน้าไปนะคะนี่ด้านหลังเป็นเบาะอย่างดีเบาะหนังมิกกี้เมาส์แบบนี้นะมีม่านให้พร้อมเลยนะคะพี่ๆนะจากด้านหลังตัวหลังคงหลังคาไม่มีรอยเลอะเปอะปะใดๆนะคะคือสภาพเดิมๆพร้อมใช้งานนะไมล์หมื่นห้านะอ่ะเดี๋ยวไปดูว่าของแท้ไหมไมล์แท้ไหมนี่มีรอยครูดด้านล่างวงไว้ใหญ่ๆแบบนี้เราเก็บเคลมทำสีกันได้นะคะพี่นะเรามีใบเคลมปรับสภาพให้อ่ะแต่ว่าตัวรถเนี่ยบอกเลยว่าไมล์น้อยมากๆนะคะบ่งบอกถึงการใช้งานเลยนะคะว่าวิ่งได้อีกยาวไกลมากๆนะ คอนโซลในก็เป็นประมาณนี้เลยนะคะอ่ะดูเลขไมล์หน่อยนะ นี่ หมื่นห้าพัน กิโลนะคะไมล์แท้นะคะพี่เราไม่มีการตัดต่อกอไมล์นะคะเราขายแบบตรงไปตรงมาไมล์เท่าไหร่ขายเท่านั้นนะคะพี่นี่นะใครอยากได้รถตู้คอมพิวเตอร์ปี สองพันยี่สิบ นะคันนี้บอกเลยไมล์น้อยมากไมล์ หมื่นห้าพัน กิโลนะถ้าพี่ๆอยากได้จองได้เลยนะฮะเพราะว่าคันนี้ว่างอยู่นะคะพี่ๆอ่ะเดี๋ยวนกแจ้งราคาให้เลยนะคันนี้เราขายอยู่จริงๆแล้วเนี่ยขายอยู่ราคาโปรโมชั่น เก้าแสนหกหมื่นเก้าพัน นะฮะไมล์ หมื่นห้าพัน กิโลถ้าพี่ๆอยากได้เครื่องยนต์ สองจุดแปด เกียร์ธรรมดาคันนี้ทักมาได้เลยนะคะราคานี้ไม่บวกเพิ่มแล้วนะจ๊ะก็สนใจทักเข้ามาได้ปัดจัดไฟแนนซ์ได้นะนกมีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ด้วยนะคะพี่ๆอ่ะเดี๋ยวเรามาดูคันสุดท้ายกันว่าคันนี้ไมล์เท่าไหร่ราคาเท่าไหร่นะฮะอ่ะสี่หกหนึ่งแปดนะคะเดี๋ยวนกดูหน่อยว่าเรามีไหมอ่ะคันนี้ก็ว่างอยู่นะคะพี่เป็นรถปี สองพันยี่สิบ เช่นกันนะคะและไมล์ก็โคตรน้อยเลยเช่นกันนะคันนี้ไมล์น้อยกว่าคันเมื่อสักครู่อีกนะคันนี้ไมล์ หนึ่งหมื่น กิโลเองพี่ๆดูสภาพได้เลยค่ะนะคันนี้ไมล์ หนึ่งหมื่น กิโลไม่มีเฉียวชนหนักไม่มีประวัติชนหนักทั้งสองคันนะถ้าไมล์ระดับนี้นะฮะไม่มีประวัติชนเลยเราคัดเกรดมาให้แล้วนะวันนี้เป็นเกรด A ทั้งหมดนะมีแค่รอยเฉียวชนแบบครูดนะถ้าส่วนใหญ่นะคะแต่ถ้าชนหนักหรืออะไรไม่มีนะคะอ่ะเดี๋ยวดูปียางหน่อย ปียางเป็นปี ยี่สิบสาม เช่นกันนะคะพี่นะเป็นปี ยี่สิบสาม เช่นกันเป็นล้อกระทะแบบนี้นะเลขไมล์เนี่ย หนึ่งหมื่น กิโลเท่านั้นเองนะพี่นะนี่เดี๋ยวดูภายในกันหน่อยนะเป็นเบาะมิกกี้เมาส์แล้วเบาะหนังแบบนี้เลยนะคะอ่านี่คอนโซลด้านในนะของฝั่งผู้ขับขี่นะเป็นแบบนี้ค่ะแล้วก็ตัวเบาะเป็นเบาะหนังสามแถวนะคันนี้สามแถวไมล์หนึ่งหมื่นน้อยมากแอดมินขึ้นเหยียบข้างบนเลยเขาจะได้ดูข้างในด้วยนะฮะ นี่นะเพดงเพดานนะมีองค์มีแอร์พร้อมนะคะเป็นแบบเป็นช่องๆแบบนี้นะ เออ บอกเลยว่าน้อยมากๆนะเลขไมล์นะคะพี่ไมล์หนึ่งหมื่นกับรถปี สองพันยี่สิบ นะเออซื้อไปแทบเช่าไปแทบไม่ค่อยได้ใช้เลยนะฮะเนาะใช้งานน้อยสุดๆอ่ะเดี๋ยวเราดูสำเนาเล่มกันหน่อยสิ ตัวสำเนาเล่มนะคะ อ่านี่เลยนะนี่นะคะ ปี สองพันยี่สิบ นะคะพี่นะชัดเจนนะนี่สำเนาเล่มนะเครื่องยนต์ สองจุดแปด เป็นเกียร์ธรรมดานะคะพี่นะ นี่นะใครอยากได้ไมล์น้อยๆแบบนี้ไม่ควรพลาดนะคะพี่ไม่ควรพลาดเลยนะไมล์ หนึ่งหมื่น กิโลเท่านั้นเองว่าเมื่อกี้สักครู่ไมล์ หมื่นห้าพัน ว่าน้อยแล้วคันนี้น้อยกว่านะคะนี่ดูด้านหลังดูเบาะนะยังสวยงามอยู่เลยนะคะยังใช้งานได้อีกยาวไกลนะคะตัวรอบคันก็ร่องรอยไม่มีเลยนะตรงนี้มีแค่รอยสติกเกอร์เดี๋ยวเราลอกออกให้นะคะพวกสติกเกอร์ต่างๆเราลอกออกให้นะคะพี่ๆนี่เลยเดี๋ยวดูเลขไมล์กันหน่อยนะคะว่าไมล์แท้ไหมนะคะ หมื่นห้าพัน กิโลเออ หนึ่งหมื่น กิโลขอโทษที นี่ไมล์ หนึ่งหมื่นสองร้อย กิโลเท่านั้นเองนะคะพี่นะนี่ไมล์แท้เลยเราไม่มีการตัดต่อกอไมล์นะคะพี่ไมล์ หนึ่งหมื่น กิโลนะชัดเจนนะคะฝากไว้ด้วยกับคอมพิวเตอร์นะคะกับคอมพิวเตอร์เครื่องยนต์ สองจุดแปด เกียร์ธรรมดารถปี สองพันยี่สิบ นะคะพี่นะเป็นเกียร์ธรรมดาแบบนี้ไมล์น้อยแบบนี้เราขายราคาเท่ากันเลยค่ะ เก้าแสนหกหมื่นเก้าพัน นะฝากไว้ด้วยกับพี่ๆที่สนใจรถตู้คอมพิวเตอร์หน้ายาวนะคะปี สองพันยี่สิบ ถ้าอยากได้ราคาพิเศษแบบนี้ต้องจองภายในเดือนนี้เท่านั้นนะเดือนหน้าไม่ทราบว่าต่อโปรโมชั่นหรือเปล่านะคะถ้าเอาชัวร์ๆต้องจองภายในเดือนนะถูกใจราคาถูกใจปีรถแล้วถูกใจสภาพแล้วนะรีบจับจองนะโทรหานกได้เลยศูนย์ เก้า แปด เจ็ด เก้า สี่ สอง เจ็ด เก้า หนึ่ง นะคะเป็นเบอร์โทร add ไลน์ได้ด้วยนะคะพี่ๆฝากไว้ด้วยนะรถตู้คอมพิวเตอร์ไมล์หนึ่งหมื่นไมล์หมื่นห้าพันกิโลนะเออเราขายราคาเท่ากันสำหรับเกียร์ธรรมดานะคะขายอยู่ เก้าแสนหกหมื่นเก้าพัน นะซื้อสดได้จัดไฟแนนซ์ได้ด้วยนะคะพี่ๆอ่ะก่อนที่จะโดนจองตัดหน้าไปนะถูกใจคันไหนรีบจองนะแล้วก็ฝากไว้ด้วยกับ Fortuner นะคะไม่ว่าจะเป็นรถปี สองพันสิบหก เครื่องยนต์ สองจุดแปด ขับเคลื่อน สอง ล้อเกียร์ออโต้นะ ห้าแสนเก้าหมื่นเจ็ดพัน ติดต่อมานะคะและอีกคันหนึ่งนะคะเป็นเครื่องยนต์ สองจุดสี่ เกียร์ออโต้ โฟร์ wheel นะคะเป็นรถปี สองพันยี่สิบ นะคันนี้นะคะ เจ็ดแสนแปดหมื่น แปดแสนเจ็ดหมื่นสองพัน นะสนใจทักมานะคะอ่ะเนาะแล้วก็ Altis นะคะทั้งสามคันนี้ฝากไว้ด้วยนะคะพี่ๆราคาเริ่มต้น สามแสนเก้าหมื่นสามพัน นะถูกใจคันไหนเลือกซื้อเลือกจับจองกันได้เลยนะคะแล้วก็วันนี้นกพารถพี่รถที่สวยที่สุดในลานของเรามาให้พี่ๆได้ดูกันนะคะทั้งสามรุ่นเลยนะสนใจคันไหนรุ่นไหนทักหานกได้เลยนะคะโทร ศูนย์ เก้า แปด เจ็ด เก้า สี่ สอง เจ็ด เก้า หนึ่ง เบอร์นี้เบอร์โทรและ add ไลน์ได้ด้วยนะคะขอบพระคุณพี่ๆที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe นะใครที่ยังไม่ได้กดฝากกดให้เรียบร้อยด้วยนะคะสำหรับวันนี้ต้องลาพี่ๆไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้สวัสดีค่ะ